สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามความคืบหน้าของอีกหนึ่งโครงการพัฒนาอาคารสูงในย่านพร้อมพงษ์ที่มีการเปิดเผยข้อมูลกันออกมาคร่าวๆตลอดหลายปีมานี้ และโครงการนี้ก็คือ Benchasiri Alliance Hotel ที่เป็นโครงการพัฒนาโรงแรมแห่งใหม่ บนที่ดินขนาด 1 ไร่ 3 งาน 24.6 ตารางวา ริมถนนสุขุมวิทติดกับสวนสาธารณะอุทยานเบญจสิริ และโครงการศูนย์การค้า The Emsphere ที่กำลังก่อสร้างนั่นเองนะครับ ที่บริเวณที่ดินแปลงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ในช่วงปี 2562 ก็เคยมีการขึ้นป้ายประกาศ ว่าโครงการนี้จะพัฒนาเป็นโรงแรม JWMarriott พร้อมมีภาพ render ตัวอาคารออกมาให้ได้เห็นกันด้วย แต่คาดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ต่อมาป้ายประกาศนั้นจึงได้ถูกนำออกไปครับ หลังจากนั้นพอถึงช่วงปี 2565 ที่บริเวณไซต์ของโครงการก็ได้มีการขึ้นป้ายประชาสัมพันธ์ใหม่อีกครั้ง พร้อมกับข้อมูลเบื้องต้น โดยในคราวนี้ก็ได้มีการระบุชื่อโครงการเป็นโรงแรม BenchasiriAlliance ที่มีเจ้าของโครงการเป็นบริษัทในชื่อเดียวกันนะครับ ตามข้อมูลบนป้ายดังกล่าวเนี่ย โครงการนี้ก็จะพัฒนาเป็นอาคารโรงแรมขนาด 300 ห้อง สูง 37 ชั้น และชั้นใต้ดิน 7 ชั้น โดยมีระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ 42 เดือน แต่ก็ยังไม่ได้มีการกำหนดช่วงปีที่จะก่อสร้างแต่อย่างใดครับ ล่าสุดเลยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาที่ไซต์ของโครงการแห่งนี้ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ โดยขณะนี้ได้มีการก่อสร้างเสาเข็มและฐานรากชั้นใต้ดิน โดยมีบริษัทไทยบาวเออร์เป็นผู้รับเหมาดำเนินการในส่วนนี้ครับ ถึงจะยังไม่มีการยืนยันว่าโครงการล่าสุดจะเปลี่ยนรูปแบบไปจากเดิมหรือไม่ แต่ยังไงก็นับเป็นความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งทาง BangkokOnSite ก็จะคอยติดตามมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ